คำเตือน การจัดทำข้อมูล เราเป็นเพียงสื่อกลาง ใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ใช้เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น
สวัสดีครับเพื่อนๆท่านผู้ชมที่รักทุกท่านครับยินดีต้อนรับสู่เด็ดชาแนล เลขนี้มาแรงจริงๆงวด 16 ตุลาคม 2563 ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันนะครับการประกาศผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวด 16 ตุลาคม 2563 ก็จะมาถึงนะครับเลขนี้มาแรงจริงๆครับไปดูกันครับมาแรงเป็นยังไงบ้างครับมีเลขอะไรกันบ้างนะครับล่าสุดมีผู้ใช้ Facebook ที่ใช้ชื่อว่าวิชัยพานชัย ได้โพสต์ภาพลอตเตอรี่ครับพร้อมทั้งระบุข้อความว่ามันเกินไปไหม5ใบ 1,000 เท่ากับใบละ200เลยนะ ยุคข้าวยากหมากแพง คนไม่มีอันจะกินสงสัยขายสร้างตึกบอกว่า5ใบ 1,000 บาทครับใบละ200 บาทครับเราไปดูครับว่ามีเลขอะไรครับที่ขายกันขนาดนี้นะครับนี่ครับคุณวิชัยก็โพสต์ลงไปครับนี่ครับชุดละ 1,000 บาทครับ5ใบครับ30 ล้านบาทครับเราไปดูกันชัดๆเลยนะครับว่ามีเลขอะไรกันบ้างนะครับสังเกตดีๆครับท้าย2ตัวครับเป็นเลข13ครับท่านผู้ชมครับ13นะครับ13 13 13 13 13 13ครับชุดละ5ใบ 1,000 บาทครับเท่ากับใบละ200 บาทเลยนะครับเลข13มาแรงจริงๆครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมก็หาซื้อกันได้นะครับที่ไม่แพงเกินไปที่พอเหมาะพอดีกับเงินของเรานะครับ13ครับใช้เป็นแนวทางได้นะครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ 16 ตุลาคม 2563 ที่จะถึงนี้นะครับเลขนี้มาแรงจริงๆครับท่านผู้ชมครับแอดก็ขอขอบคุณที่มาจากวิชัยปัญชัยและก็ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกท้ายนี้แอดก็ขออำนวยพรท่านผู้ชมท่านจงโชคดีมีชัยในวันที่ 16 ตุลาคม 63 ทุกๆท่านทุกๆคนเลยนะครับรักทุกท่านครับขอบคุณครับ